โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะวันนี้ยังอยู่ที่ห้วยผงเหมือนเดิมนะครับก็ถ้ามีเสียงเพลงขออภัยนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาชมนะครับเป็นเวฟ125
Okay.
บอกเลยเร็วคันนี้สวยมากและสวยจริงๆนะครับและคอนี่แบบเบลเลอร์เบอร์เซอร์มากเลยนะครับเดี๋ยวให้พวกกับเจ้าของรถดีกว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับน้องไฟคันนี้เป็น 125
ครับไฟครับ หาบางลมครับ
Okay.
บังลมแท้เลย
ครับผม
ตัวนี้ท่อใหญ่มากนะแต่รู้สึกเหมือนถ้าคนดูฝั่งซ้ายเอาให้ดูฝั่งซ้ายนะ นี่ลูกเดิมยังไงก็ลูกเดิมได้ดูอย่างเงี้ย
54ครับสั่งท่อมาเผื่อครับ
สั่งท่อเผื่อใช่ไหมเผื่ออนาคตนะ
รอ อัพสเต็ปเร็วๆนี้ครับ
นี่เป็นไงทุกคนเดี๋ยวมาดูดีกว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับนี่มาเริ่มจากชุดบนดีกว่าชุดบนมีอะไรบ้าง
ปั๊มบน110เดิมครับ
อันนี้เป็น110เดิมนี่นะครับแต่ว่าชุดสีนี่คือเบิกใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับสุดสีบังครับ
ว้าวอันนี้แท้ไหมตัวนี้
ไม่ครับ ABS
อ๋อเป็น ABS
Okay.
ครับ
โหแต่เนียนมากนะทุกคนดู นี่ เนียนมากเนียนแบบ กริบเลยนะครับไม่เด้งเลยนะขอบนี่คือแบบสนิทมากเลยนะนี่เป็นไง
ทุกจุดจริงๆครับ
เป็นไงงานดีมากนะครับ รู้สึกว่าดีกว่าของแท้อีกมั้งนี่
เท่าๆกันเลยครับเทียบมาแล้ว
นี่ อันนี้เป็น เราสั่งในเพจเหรอ
ต่างกับบังเลยครับ
โอ้เป็นไงทุกคนสุดจริงสุดจริงนะครับสวยมากอันนี้เป็นสีตรงรุ่นด้วยนะครับเป็นไงนี่เดิมแท้จะเป็นอย่างนี้นะ น้ำเขาเรียกว่านะเขียวใบตองอ่อน แล้วก็เป็นเขียวด้านนะครับนี่เป็นไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแท้ตรงรุ่นเลย เย็ดแค่ โคตรเอาทุกคนสวยมากคันนี้มีคลัตช์ด้วยนะครับเห็นแวบๆนี่ อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นคลัตช์มือแล้ว นี่สวยมากนะทุกคนนะเก็บน็อตเลดหมดเลยนะดูดิ เก็บน็อตเลดเก็บอะไรหมดเลยนะครับมาดูชุดล่างดีกว่าชุดล่างคันนี้ทำอะไรไปบ้างนี่
นิชชินครับตัวนี้
ว้าวอันนี้แท้ไหม
ไม่ครับ
อันนี้เทียมปกติเนาะ
ครับผม
นี่เป็นไงทุกคนปั๊มนิชินนะครับแล้วก็มีสายเบรก อันนี้ทั่วไปเหรอ
ทั่วไปครับพี่
นี่เป็นไงสวยนะทุกคนนะดูสวยมากเลยนะดูลงตัวนะครับนี่จานเป็นของ
Okay.
HRV เป็นโบก๊อป แล้วกัน
ก๊อปครับ
เนาะ งานทั่วไปนะครับเป็นไส้สีดำเนาะ แล้วก็มี spacer รองด้วยนะครับ125มันเป็นจานลึกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เราแปลง
ต้องลอง spacer
นี่เป็นไง สวยเลยนะครับทุกคน ล้อเป็นของอะไรนี่ตัวนี้ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะล้อกัดสีปะคล้ายๆเหมือนล้อกัดสีเลย
ใช่ครับพี่กัดออกครับ
อ๋อนี่เป็นมูลาสเปนก็เป็นอาร์กอนนั่นแหละเนาะเดิมมันเป็นสีทองเหรอ
สีน้ำเงินครับพี่
อ๋อเป็นสีน้ำเงินนี่แล้วก็กัดเป็นสีเงินเนาะ clean เลยนะออกมา clean จ๋าเลยเนาะยางเป็นของอะไรตัวนี้
ใช่ครับ ตัวธรรมดาพี่ลายตรงธรรมดาครับ
ตัว ธรรมดา
Okay.
นี่นะครับเป็นลายตรงเนาะเบอร์225เนาะ
ใช่ครับ
นี่แล้วทีเด็ดมันไม่ได้อยู่แค่ชุดหน้าหรือว่าชุดสีนะทุกคนนะผมชอบตรงนี้อย่างเดียวเลยนี่ ดูคอท่อก่อน เย็ด มึงใช่เหรอเฮ้ย54อ่ะ
54 จริงๆครับพี่
ฮะ 54จริงเหรอ
ใช่ครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
<laughs> เฮ้ย54ทุกคน54เห็นว่า ผู้ใหญ่มากใหญ่จริงนะครับ เดี๋ยววัดก่อน54
เผื่อพี่เผื่ออัพ
เผื่อแบบเผื่ออนาคต
เราจะอัพเร็วๆนี้ครับ
อ๋อนี่สวยเลย
อาทิตย์สองอาทิตย์
อาทิตย์ต่ออาทิตย์นี่เป็นไงยังสุดทุกคนสุดมากนะครับ ฝั่งนี้เราเปลี่ยนไหมฝาคลัตช์
เปลี่ยนครับ
อ๋อนี่เป็นฝาคลัตช์ของไนท์เหรอ หรือ 125แท้
ของ 125ครับ125ปกติ
อ๋อเป็น
งานเกรดเอพี่
อ๋อก็ถึงว่ามันเนียนมากเลยนะทุกคนดูนี่นะ นี่ ปกติถ้าเป็นฝาคลัตช์เหมือนของ110ที่แปลงมามันก็จะมี
รอยเชื่อมอะพี่
รอยเชื่อมใช่ไหมแต่ตัวนี้คือพอกขึ้นมาแบบสูงแบบเนียนเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนของแท้เลยเป๊ะๆเลยนะครับ ดูดิสวยมากนะครับ นี่คันนี้เป็นหัวฉีดเนาะ
ครับผม
เป็นเรือนเดิมเหรอหรือ CB
เรือน CB ครับ
อันนี้เป็น CB แล้ว
Okay.
โอ้นี่เห็นปะล่ะนะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมนะทุกคนนะ นี่ สวยมากนะครับสวยมากท่อเป็นของ
เฮงสุพรรณครับพี่
เฮงสุพรรณนี่วัยรุ่นไปเหลือง เหลืองแท้เหลืองแท้ เป็นไง นี่คันนี้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
อันนี้เพิ่งทำเสร็จอาทิตย์นี้โชคได้มา 6,000 ครับ
ฮะ
โชคหลังได้มา 6,000
โชคเนี่ยนะ
ตัวรองท็อปพี่
โอ้ ทุกคนเพิ่งเคยเห็นเอาจริง
Okay.
แกสซี่
ครับผมตัวรองท็อปครับ
ตัวรองท็อป 6,000
ครับผม
ปรับได้หมดเลยหรือได้แค่ rebound
ป รับได้แค่ rebound พี่
อ๋อมีแค่ rebound
ข้างบนมัน
อ๋ออันนี้เป็นแก๊สแท้เนาะ
ก็แท้ครับตัวนี้
เยสเป็นไงทุกคน อุ้ยราคา 6,000 เพิ่งเคยเห็นเอาจริงๆเพิ่งเคยเห็นนะ ส่วนใหญ่เห็นสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ละ 3,000 กว่าบาท
มันขึ้นไงพี่รอบ มันจะถึงสงกรานต์แล้วของมันจะหมด
อ๋อ
ปกติเขาขาย 5,800 ไม่ซื้อไปซื้อ 6,000
ตอนถูกๆไม่เอางั้น
ใช่ครับ
นะครับก็เลยโดนราคานี้ไปเลยเหมือนราคาทองเลยเนาะ
ใช่
ขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
ขึ้นเอาพี่
นี่เป็นไงทุกคนโอ้โหสวยมากนะครับเป็นสีดำเนาะ
ครับผม
นี่ลงตัวมากเลยนะบอกคลีนเลยนะทุกคนนะจ๋าเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ทำสีใหม่หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ สวยเลยนะครับคันนี้คลีนมากคลีนจ๋าเลยนะครับดูปากท่อกันดูปากท่อ 54 มิล54 มิลนี่มา ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็เป็น clean ๆเลย
ครับผม
นี่เป็น clean ๆเลยนะทุกคนคือก็จะมีเป็นฝาครอบเนาะ ครอบโซ่แล้วก็มีพักเท้าหลังเขาเรียกว่าพักเท้าอะไรนะนี่ อาริเต้อะไรนะใช่ปะ
น่าใช่ครับพี่
นี่นะครับ แล้วก็เก็บเป็นน็อตเลนหมดเลยนะครับสเตอร์คันนี้ทำไหม
เตอร์14-32พี่
14-32เอาไว้ดันอย่างเดียวเลยดิ นี่เป็นไงทุกคน
ขับเล่นแถวบ้านครับ
นี่ขับเล่นขับเล่นเป็นไง
Okay.
สวยมากสวยมาก ดู อันนี้กล่องเกิ่งอะไรพวกนี้ได้เปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยนครับมันเป็นกล่อง
อ๋
S3 อยู่พี่
อยังเป็นได้3 อยู่
แล้วรอทำ66ชัก7ทีเดียว
อ๋อยังไม่ใช่ S4 เนาะยังไม่ได้แปลงมัดไฟฝั่งนี้นะทุกคนนี่
ครับผม ใช่ครับ
เป็นไงสวยมาก สวยจริงๆรถมันลงตัวมากนะคือผมพยายาม จะดูให้ได้เยอะที่สุดเพราะรถคันนี้มันคลีนมากคลีนแบบคลีนจริงๆเอาง่ายๆเหอะนี่เอาให้ดูเลย
งั้นรถเดิมเลยพี่
เหมือนเดะเอาจริงๆนะถ้าล้อมัน เขาเรียกว่าอะไรนะล้อมันไม่ด้านแล้วล้อมันออกเงาๆอ่ะรถเดิมเลย
ใช่พี่
เดิมจริงคันนี้เดิมจริง ดูดิเป็นไง คือสวยมากนะจินงชินำอันนี้แท้ใช่ไหม
แท้ครับตัวนี้เบิกศูนย์แท้
อันนี้เบิกแท้แท้เลยเนาะนี่สนิทมากนะชอบมากเลยนะทุกคน ดูดิ สนิทมาก ดูสวยมากสวยมากอยากฟังเสียงอ่ะขอฟังเสียงหน่อยได้ปะ
ครับผม
นี่ อันนี้ตัดมือนะทุกคน54เอาเป็นลูกๆเลยนะโอเคบิดเลย เป็นไงเอาเป็นลูกๆเลย54 มิล โอ้โหยังแจ่มบอกเลยว่าแจ่มมากคันนี้ แจ่มจริงสวยมากรถรายละเอียดดูดี คือ จะว่ายังไงดีปกติ125นะ ถ้าทำไม่ถึงมันไม่สวยนะต่อให้คุณทำแบบ ทำหมดเยอะแค่ไหนก็ตาม คุณจะใส่ของแท้เข้าไปแล้วมันไม่ลงตัวคือมันไม่สวยเลยรุ่นนี้
ก็ไม่สวยเลยพี่ถ้าไม่ลงตัวใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้ามันไม่ลงตัวคือไม่สวยเลยนะคือหมดสวยเลยนะแต่คันนี้คือดูดีเอาง่ายๆคือดูดีมากนี่ เป็นไงผมยอมรับว่าคันนี้ดูดีมากชุดสีไม่ใช่ของแท้ด้วย แต่เนียนกิ๊บเลย
ครับ
เห็นไหม
สนิททุกจุดจริงๆพี่
ใช่ไหม
ดูเลยสนิทหมดครับงานบังสุดยอดครับ
นี่ ของแท้มากเลยว่ะ เปิดดูใต้เบาะได้ปะ เดี๋ยวให้ดูแบบรายละเอียดแบบชัดๆเลยทุกคน นี่ ดูนี่ดูนี่ คือขอบอะให้ดูขอบงานนะ ขอบมันเหมือนของแท้เลยนะเนี่ยเห็นปะ ของแท้เอาง่ายๆคือดูง่ายๆก็ของแท้ใช่ไหมถ้าคนดูไม่เป็นจริงๆของแท้นะใช่ไหม
เนียนมากพี่สนิททุกจุดเลย
นี่ สวยเลยนะทุกคนนะคือคันนี้เราทำเองปะ
ทำเองครับ
ว้าวเป็นไงโอ้โหสวยมากสวยมากมาเดี๋ยวน้องฝาก Facebook นิดนึงครับผม
Facebook ครับ
นี่นะครับก็อาจจะไม่ชัดนิดนึง
ฝาก TikTok ด้วยได้ไหมพี่
ได้ นี่นะ
TikTok ครับ
สจไฟ
ครับผม
นี่ถ้าใครอยากติดตามน้องนะครับก็เสียงดังนิดนึงพอน้องๆเขากลับกันแล้วนะครับกลัวตำรวจนี่หรอก <laughs> กลัวพ่อลงนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ